And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูนักเตะในแพ็คใหม่นะครับเรอัลมาดริด Club Selection นะครับผมและแน่นอนครับตัวที่น่าจะเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของคนส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องเป็นอันโตนิโอ Rudiger นะครับผมร่างนี้เป็นร่างที่7นะครับร่างพิเศษร่างที่7เฮ้ยไม่ใช่ร่างที่6นะครับร่างพิเศษร่างที่6นะถ้ารวมกับร่างเชลซีด้วยนะครับผมแต่ก็เป็นร่างที่มีค่าพลังสูงที่สุดนะครับผมเพราะว่าไปตันถึง 99 นี่ผมมีร่างนี้อยู่นะร่างนี้ได้แค่ 96 นะครับผมร่างใหม่นี้ 99 นะครับผมจับลงทีมแทน 96 ไปเลยป้าบก่อนที่จะไปดูแนวทางการอัพนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูเบื้องต้นก่อนนี่ครับนี่เป็นร่างพิเศษร่างที่ 7 ของร่างที่ 6 ของอันโตนิโอ Rudiger นะครับร่างขวามือสุดนี้คือร่าง standard นะครับร่าง standard ร่างนี้ตัน 96 นะครับผมร่างใหม่ล่าสุดของเราคือร่างนี้นะฮะตัน 99 ร่างนี้ตัน 96 นะครับผมร่างนี้9 97 นะครับผมร่างทีมชาติ 96 นะครับและร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ดีที่สุดของ Rudiger ก่อนที่ร่าง 99 จะมานะร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่อยู่ในแพ็คดราก้อนบอลนะครับผมเอาดราก้อนบอล5ดาวแรกมาเนี่ยก่อนที่จะย้ายไปมาดริดช่วงแรกเลยนะต้นฤดูกาลเลยนะครับผมตัน 98 ร่างนี้ถือว่าแจ่มมากนะครับแล้วก็ร่างเชลซีนี่ 95 นะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเปรียบเทียบกันนะฮะเดี๋ยวไปดูแนวทางการอัพกันก่อนนะครับแน่นอนนะฮะร่างใหม่นี้จะต้องเป็นร่างที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับผมถามเวลตันก่อนนะครับเปิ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 บไปเรียบร้อย ทุกๆร่างของอันโตนิโอ Rudiger นะฮะเขาจะเป็นสไตล์ Destroyer หมดเลยนะครับร่างนี้ก็จะเป็น Destroyer นะครับเล่นเซนเตอร์ได้ตำแหน่งเดียวนะครับแล้วก็สูงถึง 190 เซนติเมตรนะฮะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับแนวทางอัพนะครับเราก็กด auto นำทางไปก่อนนะครับผมป้าบเข้าไปแต่ว่าอัพค่าทีมไม่ได้นะครับผมถ้าจะทำ 99 จะอัพค่าทีมไม่ได้นะจะปรุงแต่งลำบากด้วยนะครับเวลาเรากด auto เนี่ยบางตัวอาจจะไม่ได้ค่าพลังสูงสุดแบบ overall ข้างนอกสูงสุดนะครับผมแต่บางตัวก็จะได้ค่าพลัง overall ข้างนอกสูงสุดนะครับเรากด auto จะได้ Dexterity มา 4 Lower Body Strength 4 นะครับ Aerial Strength 8 แล้วก็ Defending 13 นะครับ Overall Rating ได้ 96 นะฮะดูข้างในนิดนึงครับ Heading 77 แต่ Heading ไม่เยอะนะเป็นตัวที่อาจจะหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเซนเตอร์ตัวท็อปๆตัวอื่นนะครับผมแล้วค่าพลังเกมรับนะฮะ Defensive Awareness เนี่ยได้ 88 ก็ไม่ถึง 90 นะครับ Tackling การเข้าปะทะบอล 91 นะครับ ความดุดัน 97 ดุดันเด่นนะครับผมเด่นที่ดุดันนะค่าพลังความดุดันสูงนะครับมันก็เลยดึงค่าพลัง overall สูงขึ้นไปด้วยแต่ว่า Defensive Awareness กับ Defensive Engagement นะฮะค่าพลังปฏิกิริยาการเล่นเกมรับกับการช่วยเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ถึง 90 สีเขียวเข้มนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดจะปรับ defending เพิ่มขึ้นนะครับคุณต้องไปลดนี่เลยฮะ Dexterity นะฮะลด lower ออกไปอีกอะไรเงี้ยนะประมาณเนี้ย4 8 14นะครับมันก็จะเพิ่มแต่มันก็ยังไม่ถึง 90 สีเขียวเข้มอยู่ดีแล้ว overall rating ได้ 96 ก็จริงแต่ถ้าปรับแบบนี้เนี่ยมันก็จะได้แค่ 98 นะมันไม่ถึง 99 นะครับย้อนกลับมากด auto เหมือนเดิมปุ๊บนะฮะ 44 83 นะครับดูที่ความเร็วนะครับ 79 speed ต้น 73 นะครับผมก็ speed ก็เกือบดีนะครับพอใช้ได้อยู่แต่เด่นที่ jump ด้วยนะครับมงอาจจะค่าพลัง heading อาจจะไม่สูงนะฮะแต่ jump เนี่ยดีนะฮะสูงถึง 190 นะครับแล้วก็ jump 90 สีเขียวเข้มด้วยถือว่าเป็นค่าพลังที่สวยมากนะครับตัวสูงตัวใหญ่นะครับแล้วก็ jump ดีนะฮะแล้วความแข็งแกร่งคือจุดเด่นของ Rudiger ด้วยนะครับ physical contact 93 เลยนะครับถือว่าสูงมากนะครับเนี่ยความอึด stamina 75 แต่ก็ไม่หมดแล้วครับผมคือเซนเตอร์ไม่ได้ใช้กำลังกายอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับผมอาจจะมีเป็นห่วงเรื่องของ defensive engagement กับ awareness นะครับที่มันไม่ถึง 90 นะถ้าทั้ง 2 อย่างนี้ 90 สีเขียวอีก 2 อย่างเป็นสีเขียว 4 อย่างเลยนะรวมถึงความแข็งแกร่งด้วย jump แข็งโอ้ย jump สูงด้วยความแข็งแกร่งสูงด้วยผมว่าทะลุ100ไปแล้วนะครับได้แค่นี้ก็ได้ 99 นะฮะแล้วกดต้องปรับได้ป่ะจะปรับได้ป่ะคือถ้าปรับอ่ะมันจะไม่ลงตัว 99 ครับคืออาจจะได้ defensive awareness เพิ่มมาเป็น 90 สีเขียวเข้มแต่ว่า engagement ก็ไม่ถึง 90 สีเขียวเข้มแล้วได้ 98 97 ด้วยซ้ำนะครับถ้าจะให้ได้ 99 นะครับก็ต้องกด auto dexterity 4 lower body strength 4 นะครับผม Addition RL strength 8 แบบนี้นะครับแล้วก็ defending 13 แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะเราจะไปถึง 99 นะครับผมกดไปปึ๊บปึ๊บไปครับปึ๊บป้าบเข้าไปฮะเราจะได้ 99 นะครับบางคนบอกว่าพี่ผมกด auto แล้วทำไมผมได้ 98 ครับถ้าจะได้ 99 นะครับเราจะต้องทำค่าทีม 98 ขึ้นไปนะค่าทีม 98 99 100 นะครับก็จะได้โบนัส 3 นะครับผมถ้าน้อยกว่านั้นก็จะได้โบนัสน้อยลงมานะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกันสมมุติว่าค่าทีม 98 ค่าทีม 98 ก็ยัง 99 อยู่นะครับดูที่ Rudiger นะ ถ้าค่าทีมน้อยกว่านั้นถ้าค่าทีม 97 แล้วกันค่าทีม 97 นะครับ Rudiger จะเป็น 98 นะครับคนที่ไม่ถึง 100 เพราะว่าคุณค่าทีมน้อยกว่า 98 นะครับจะต้องทำค่าทีม 98 99 100 ถึงจะได้โบนัส 3สำหรับ Rudiger ร่างนี้นะครับปรับเกินเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ฮะถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่ค่าพลังสวยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็พลังกระโดดนะครับถึงแม้ว่าปฏิกิริยาการเล่นเกมรับอาจจะไม่ไวนะครับผมหรือว่าการช่วยเกมรับอาจจะน้อยนะครับส่วน skill นะครับผมมี heading มา man marking interception aerial superiority sliding tackle นะครับผมถ้าขาด skill เกมรับไปก็จะเป็น skill blocker นะครับแล้วก็ fighting spirit นะฮะถ้าเกิดจะเปิด skill เพิ่มนะฮะ blocker fighting spirit นะครับ2 skill นี่แหละถ้าเป็น skill เกมรับที่ขาดไปนะครับอย่างอื่นก็มีอยู่แล้วนะครับลองดูอีกทีครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเฉพาะ Rudiger ด้วยกันนะครับดูแค่เฉพาะค่าพลังที่มันเกี่ยวข้องกับเกมรับนะครับ jump เนี่ยเท่ากับร่างดราก้อนบอลเลยนะครับ90 เหมือนกันนะฮะ Defensive Awareness ร่างดราก้อนบอลดีกว่านะครับแต่ว่าร่างดราก้อนบอลเนี่ยตอนนั้นมันเป็นร่างเก่าอยู่นะครับผมซึ่งค่าทีมมันจะยังสเปะสปะอยู่นะไม่ใช่ค่าทีม 90 ทุกอย่างนะครับผมว่าอารมณ์นั้นน่าจะใกล้เคียงกันสำหรับร่างดราก้อนบอลนะครับแต่ร่างดราก้อนบอลบางคนก็ทำแค่97 ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะต้องเอาแต้มไปอัพค่าทีมด้วยนะฮะอารมณ์คล้ายๆกันแต่ภาพรวมนะฮะยังไงร่างใหม่นี้ก็ดูภาษีดูทรงดีกว่านะครับค่าทีมก็ไม่ต้องอัพนะครับค่าพลังความแข็งแกร่งก็ไปถึง 93 นะครับถือว่าแข็งแกร่งมากที่สุดถ้าเทียบกับร่างอื่นๆด้วยนะฮะแต่ skill เหมือนกัน 100%นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าผมสมมติผมลองเปรียบเทียบกับเซนเตอร์แบ็กที่สไตล์คล้ายๆกันที่ผมคิดว่าใกล้เคียงกันนะครับผมรูเบนดิอาสร่างนี้คูลิบารีร่าง 99 นะครับบัสโตนี่เดลิกเตโกซินวาแล้วก็ไหนๆก็มาลดินี่อยู่ในแพ็ค Big Time ตอนนี้แล้วนะฮะเอาใส่มาด้วยเลยกันนะครับผมถ้าเปรียบเทียบประมาณนี้นะเราดูเฉพาะค่าพลังเกมรับนะครับ Rudiger จะแข็งที่สุดนะครับแข็งเท่ากับเดลิกนะฮะร่างนี้นะร่างการ์ดเขียวนะครับแต่จริงๆมันจะมีร่างอื่นอีกนะเดี๋ยวหน้าจอมันจะรกเกินไปเอาแค่ร่างตัวอย่างแบบนี้นะครับ Rudiger จะแข็งมากนะครับถ้าเป็นเซนเตอร์ตัว top ๆของเกมนะจะแข็งมากๆเลยนะความเป็นแกร่งสูงจังหวะเบียดจังหวะกระแทกแล้วเป็นสไตล์ destroyer นะด้วยนะครับผมแล้วก็ defensive awareness นะฮะปฏิกิริยาความว่องไวในการเล่นเกมรับนะครับผมรูเบนดิอาสจะสูงที่สุดนะครับ97 เลย แล้วก็เข้าปะทะบอลก็ดีที่สุดด้วยนะครับดิอาสนะดุดันนะฮะก็เท่ากับ Rudiger นะครับถ้าเทียบกับร่างนี้นะส่วน engagement เนี่ยมาลดินี่จะดีที่สุดนะครับการช่วยเกมรับนะครับยืนตำแหน่งได้ดีที่สุดนะครับมันทรงพอๆกันคืออารมณ์คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าดูกันที่จัมป์ด้วยนะจัมป์เนี่ยตีโก้ซินวาจะดีกว่าแต่ว่าเขาตัวเล็กนะตัวเล็กกว่า Rudiger นะครับ Rudiger เนี่ยตัวสูงด้วยแล้วก็จัมป์90 ด้วยนะครับแต่ลูกโหม่งไม่ดีลูกโหม่งเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเพื่อนๆหน่อยนะคนอื่นนี่คือลูกโหม่งดีกว่าหมดเลยนะครับส่วน skill เนี่ยก็ถ้าเป็นร่างนี้ก็คือสามารถเปิดเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปแหละคนอื่นเขามี Fighting Spirit มี Blocker อยู่แล้วนะครับ Rudiger อาจจะต้องไปเปิดเพิ่มนิดนึงนะอ่ะโอเคครับผมสำหรับอันโตนิโอ Rudiger นะครับผมขออภัยที่ไม่ได้เล่นให้ดูนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมีหลายอย่างต้องทำนะครับผมก็หลายคนรออยู่นะฮะว่าจะอัพแบบไหนบางคนยังไม่เข้าใจว่าจะต้องกด auto ได้หรือเปล่าไม่
Seen a lot of change,
ได้หรือยังไงนะครับผมเพราะว่าค่าทีม คุณไม่ถึงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กด
been through a lot of pain.
ติดตามช่อง bomzaghi review นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วในแพ็คแล้วมาดริดนี้นะฮะอยากให้แนะนำแนว
Things are not the same as they were a year ago.
ทางการอัพตัวไหนอีกนะฮะสามารถคอมเมนต์แนะนำไว้ได้เลยนะ
But all will be okay.
ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาครับสวัสดีครับ
I move on each and every day. The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวล ตันด้านบน
way back a year ago.
เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to